จากวิสัยทัศน์ที่เล็งเห็นการเจริญเติบโตอย่างมั่นคงแบบก้าวกระโดดในธุรกิจขายตรงต่างประเทศ จึงเป็นแรงบันดาลใจ ในการก่อตั้งบริษัทขายตรงในเมืองไทย อย่างเป็นรูปธรรมในนามบริษัทโตมุจำกัด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภายใต้เป้าหมาย ที่จะเป็นบริษัทขายตรงสัญชาติไทย ที่จะก้าวไกลสู่สากล รวมถึงใช้ศักยภาพในการบริหารมาตรฐานสากล และให้ความสำคัญต่อคุณภาพชีวิตของคนในองค์กร สมาชิกครอบครัวโตมุ และสังคมโดยรวม จากการเข้าใจถึงแก่นแท้ของธุรกิจขายตรงว่าจะสร้างความเชื่อถือความศรัทธาและความมั่นคงได้นั้นจะต้องอาศัยความซื่อสัตย์และบริสุทธิ์ใจในการเป็นผู้ให้ โตมุ จึงมีปรัชญาในการดำเนินธุรกิจสามประการ ประการแรกมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและพลานามัยที่ดีต่อประชากรโลก ประการที่สองให้อนาคตที่ดีให้ความมั่นคงและความมั่งคั่งแก่มวลสมาชิก ประการที่สามมุ่งมั่นลดช่องว่างทางสังคมเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสเท่าเทียมกันทางธุรกิจซึ่งทั้งหมดนี้โตมุได้ยึดถือเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่และพันธกิจที่สำคัญว่าจะสร้างความสำเร็จให้กับทุกความหวังและทั้งนี้ต้องใช้เวลาสั่งสมประสบการณ์อย่างรากลึกเพื่อพิสูจน์ความเป็นปึกแผ่นอย่างต่อเนื่องโดยไม่เคยหยุดนิ่งต่อการพัฒนายุทธศาสตร์การบริหารและการดำเนินธุรกิจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันฤทัยกาเกตในนามของบริษัทโตมุ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวโตมุ โตมุคือ T ไทย Time ทีม ในอนาคตประเทศไทยจะเป็นศูนย์การค้า โดยเฉพาะภูมิภาคอาเซียน จากนี้ไปเป็นเวลาที่ธุรกิจเครือข่ายจะขยายไปสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างง่ายและรวดเร็ว O Opportunity โตมุคือโอกาสทางธุรกิจที่ดีที่สุด M Marketing ที่พร้อมจะลงทุนและขยายสาขาไปทั่วอาเซียน U Unity โตมุตั้งบริพานจะรวมความสุขสุขภาพ ความสำเร็จเพื่อเป็นของขวัญให้แก่สมาชิกทุกๆคนตลอดไป รักสุขภาพ รักโตมุ สวัสดีค่ะ
โดยใช้หลักการบริหารระบบ สี่ ดี ประกอบด้วย บริษัทดี ผลิตภัณฑ์ดี แผนการตลาดที่ดี และกระบวนการฝึกอบรมที่ดี ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ของการดำเนินธุรกิจในภาพลักษณ์ บริษัทที่ดี ที่จะสร้างสรรค์โอกาสธุรกิจให้กับสมาชิกผู้ร่วมธุรกิจทุกคนไปพร้อมกับ การมีสุขภาพที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ รวมถึงการมีอิสรภาพทางเวลาและการเงินโดยการทำรูปแบบธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจการขายตรงแบบหลายชั้น หรือ เอ็ม แอล เอ็ม Multi Level Marketing เข้ามาเป็นรูปแบบการดำเนินธุรกิจด้วยศักยภาพทางด้านนวัตกรรมกับผลิตภัณฑ์ที่ดีเพื่อให้ได้รับความเชื่อถือความศรัทธาและความไว้วางใจจากลูกค้าอย่างต่อเนื่อง ได้มีการค้นคว้าการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยคำนึงถึงคุณภาพและความพอใจต่อลูกค้าเป็นสำคัญอีกทั้งแผนการตลาดที่ดีที่ได้รับการออกแบบในการสร้างโอกาสอย่างมีคุณธรรมต่อผู้ร่วมธุรกิจซึ่งสามารถสร้างรายได้และให้ผลตอบแทนสูงสุดโตมุพร้อมที่จะดูแลทุกคนทั้งครอบครัวจึงเป็นที่มาของคำว่าครอบครัวโตมุและเพื่อให้การดำเนินธุรกิจของสมาชิกอย่างต่อเนื่องบริษัทให้ความสำคัญกับกระบวนการฝึกอบรมที่ดีซึ่งถือเป็นกระบวนการฝึกอบรมที่มีมาตรฐานที่ให้ความรู้แก่สมาชิกในการสร้างธุรกิจให้เติบโตอย่างมีหลักการและมีเป้าหมายที่ชัดเจนอันนำไปสู่ความสำเร็จโดยคำนึงถึงระบบสร้างคนระบบพัฒนาคนและระบบสอนคนสู่การเป็นผู้นำในระบบเครือข่ายในวันนี้โตมุได้พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นการเป็นบริษัทขายตรงชั้นนำของเมืองไทยที่มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องจากสมาชิกที่เพิ่มขึ้นบริษัทโตมุจำกัดพร้อมก้าวไปสู่การเป็นผู้นำเครือข่ายโดยมีจุดหมายการดำเนินธุรกิจให้เติบใหญ่อย่างมั่นคงตามพันธสัญญาที่ให้ไว้ว่าเราจะร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่ก้าวไปสู่เส้นชัยของธุรกิจร่วมกัน โตมุ บริษัทขายตรงสัญชาติไทย